โอ้จีน่าจะต่อสู้เหรอ โอ้จีน่าจะต่อสู้เหรอ ตั้งการแล้วเหรอ ต่อสู้เลย ต่อสู้เลย พี่จูกับพี่เจ จีน่าตั้งการรอแล้วนะ จีน่าไม่กลัวพี่ๆนะ จีน่าหัดต่อสู้แล้วนะ ไว้ประลองฝีมือกับพี่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะ โตมานี่แหละอีกสักหน่อยจะได้รู้ว่าใครเป็นใครไผเป็นไผ ใครเก่งใครไม่เก่ง เดี๋ยวจะได้ร้อง เดี๋ยวจะได้ร้อง อย่าฟ้องแม่นะ อย่าฟ้องว่าแม่ว่าจีน่าต่อยนะ จีน่าสู้นะ ถึงจีน่าจะเป็นผู้หญิงจีน่าก็สู้นะ สู้ตายเลยนะ เดี๋ยวจะได้รู้นะ รออีก2 ปี 3 ปีนี่แหละ เดี๋ยวจีน่าจะมาต่อยพี่ๆเลย ซ่าเหรอ ได้ยินว่าซนเหรอ ได้ยินว่าพูดยากใช่ไหม ดื้อใช่ไหม เดี๋ยวจีน่าจะจัดการเอง จีน่าจะจัดการพี่ๆเอง จีน่าตั้งการ์ดรอแล้ว รอแล้ว เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันพี่เอ้ย อย่าหาว่าไม่เตือน แล้วอย่าหยอง อย่าหยอง อย่าหยอง จีน่าบอก ฝากบอกว่าอย่าหยองนะ ต้องอดทนนะพี่นะ จะเบิร์ดให้เลยนะ ใครพูดไม่เข้าหูจีน่าจะเบิร์ด เบิร์ด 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 เบิร์ดเลย เดี๋ยวจีน่าไปซ้อมดีกว่า ซ้อมเยอะๆดีกว่า